เครื่องพิมพ์ Multi Function Inkjet แบบ 3 in 1 Print Scan Copy พิมพ์ผ่านเน็ตเวิร์กไร้สาย มาพร้อมกับหมึกพิมพ์4สีหมึกดำกันน้ำ ต้องรุ่นนี้เลยครับ กับ Canon PIXMA G3730 ครับ สวัสดีครับ ผมตนตายครับ มาเจอกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่องแบบนี้แน่นอนครับว่าคลิปนี้ของเรานะครับ ผมจะทำการ Unbox แกะกล่องแล้วก็สอนติดตั้งเปิดใช้งานครั้งแรกครับ กับ Canon PIXMA G3730 นั่นเองครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะ Unbox กัน เรามาทำความรู้จักกับรุ่นนี้กันก่อนดีกว่าครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Canon PIXMA G3730 ครับ เป็นเครื่องพิมพ์แบบ Multi Function แบบ 3 in 1 3 ใน 1 เนี่ยเป็นยังไง คุณสามารถใช้ปริ้นก็ได้ครับ ใช้สแกนก็ได้ ใช้ Copy ก็ได้ แล้วก็ยังเป็นเครื่องพิมพ์ครับที่รองรับการสั่งพิมพ์แบบ network แบบไร้สาย สะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับหมึกพิมพ์4สีหมึกดำกันน้ำ รับรองได้เลยครับว่าคุณภาพชิ้นงานของคุณเนี่ยปริ้นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสีสันสวยสดใสสมจริง งั้นเอางี้ดีกว่ามาทำความรู้จักกันไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้อง unbox กันแล้วล่ะครับ มาครับ เรามาทำการ unbox กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ พอเราได้มาเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องทำการเปิดกล่องออกมาก่อนครับ เช็คสภาพของตัวเครื่องว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พอเปิดออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ หน้าตาของการแพ็คเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ด้านในของกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจน เดี๋ยวผมจะหยิบมาวางแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่แหละครับคืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในกล่องนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นนี่ก็คือสายไฟครับพวกสาย USB ต่างๆนะครับ มี CD-ROM ครับให้เราได้ลง driver ลงโปรแกรม แล้วก็ยังมีคู่มือการใช้งานครับให้เรามาศึกษาด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ยังมีหัวพิมพ์ดำหัวพิมพ์สีมาพร้อมกับสีต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับ4ขวดด้วยกันครับพอเราออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในกล่องเนี่ยนะครับเขาก็จะมีโฟมกันกระแทกในแต่ละด้าน เราก็ยกออกมาครับ หลังจากนั้นนะครับ อีก step หนึ่งก็คือเราก็ดึงเอาพลาสติกเหล่านี้นะครับออกมาก่อน แล้วหลังจากนั้นครับพอเราเอาพลาสติกออกไปแล้วนะครับสติ๊กเกอร์เหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องดึงออกให้หมดก่อนที่เราจะใช้งานครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆคนเนี่ยพอเห็นแล้วก็บอกว่าประทับใจมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของรูปร่างต่างๆที่ดูสวยงามแล้วก็กระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับ work from home จะเป็นทั้งออฟฟิศขนาดกลางหรือขนาดเล็กหรือจะอยู่ที่บ้านจับวางไว้มุมไหนตรงไหนเนี่ยก็สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับใช้งานได้แบบหลากหลายรองรับทั้งเอกสารสีแล้วก็ขาวดำและที่สำคัญยังไร้สายอีกต่างหากผมขอแนะนำเลยครับ มาเริ่มต้นเปิดเครื่องสำหรับการใช้งานเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกครับเริ่มจากการที่เราเอาสายไฟที่เราได้มาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับทุกคนครับก็แค่เอาสายไฟที่เราได้มานี่แหละครับเสียบเข้าไปนะครับที่ตัวของเครื่องครับหลังจากที่เราเสียบสายไฟเสร็จเรียบร้อย step ต่อไปนั่นก็คือกดไปที่ปุ่มเปิดเครื่องครับหลังจากนั้นครับเราก็ทำการยกฝาครอบของเครื่องพิมพ์เนี่ยขึ้นมาครับจะสังเกตเห็นนะครับช่องใส่หัวพิมพ์เนี่ยเขาจะวิ่งมาตรงกลางครับหลังจากนั้นครับเราก็เอาหัวพิมพ์ที่เราได้มานี่นะครับแกะกล่องหัวพิมพ์แล้วก็ใส่ตามช่องครับแต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยผมอาจจะต้องบอกให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าไปสัมผัสโดนช่องหัวพิมพ์หรือว่าแผงวงจรนะครับสีดำใส่สีดำสีใส่สีนะครับขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือขั้นตอนของการเติมหมึกนั่นเองครับทุกคนครับวิธีการก็แค่เราต้องมีการเปิดจุกหมึกนะครับเพื่อที่จะทำการเติมหมึกครับแล้วก็เติมลงไปยังแท้งให้ครบทุกสีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำการปิดจุกหมึกให้แน่นแล้วก็ปิดฝาครอบของเครื่องลงครับพอเราปิดฝาครอบของเครื่องพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตที่ไฟนะครับรอจนกว่าไฟจะนิ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นครับเราก็ทำการกดโอเคเพื่อทำการชาร์จหมึกซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับใช้เวลาในการชาร์จหมึกเนี่ยนานประมาณ 6 นาทีช่วงเวลาที่เรารอนี่แหละครับเราก็ทำการเซต Wi-Fi รอได้เลยหลังจากนั้นครับเราก็ใส่กระดาษ A4 นะครับที่ช่องป้อนกระดาษครับแล้วก็ดึงถาดออกมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับก็เอากระดาษใส่ลงไปหลังจากนั้นครับเครื่องพิมพ์นะครับก็จะทำการชาร์จหมึกเสร็จเพียงแค่นี้ครับเครื่องพิมพ์ Canon PIXMA G3730 ก็พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วครับ
Canon, delighting you always.